สวัสดีนะครับ วันนี้เรามีโอกาสนะครับได้พาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านนะครับ เดินชมข้างในนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ บันไดนะครับ ใครรู้บ้างนะครับ ว่าบันไดขึ้นพระธาตุลำปางหลวงนะมีกี่ขั้นช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเดินขึ้นมานะครับ ดูนะครับ เป็นอะไรที่เก่าแก่มากนะครับ โอ้สร้างด้วยสวยงามนะครับ ผมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยมีภูมิปัญญาในทางวิศวะนะครับ มากครับ ดูนะครับ ช่องทางบานประตูนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสูงดูครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไม้สักนะครับ พอเดินเข้าไปก็จะมาเจอนะครับ เจอศาลานะครับ ที่เขาเข้าไปไหว้พระกันนะครับ แต่ผมยังไม่รู้เป็นพระอะไรนะครับ แต่ผมเองยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวจะเดินออกทางขวาครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกทางขวาก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปที่ตัวองค์พระธาตุนะครับลำปางหลวงนะครับ ผมก็เลยเดินอ้อมศาลานะครับ ดูสถาปัตยกรรมสมัยก่อนนะครับนะครับ ช่างมีฝีมือมากนะครับ ดูนะครับ มีการลดหลั่นชั้นเชิงนะครับ ของมุกแต่ละมุกนะครับ สร้างใหญ่งาม อันนี้ครับเป็นตัวเห็นไหมครับ เห็นตัวพระธาตุตั้งงานนะครับ สวยงามมากครับ ครับ ผมก็เดินได้เดินอ้อมออกมานะครับ ครับ ดูนะครับ มีฉัตรด้วยนะครับ ครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ ครับ มีแดดนิดหน่อยครับ นี่ครับกว้างมาก